ตูดอย่างนี้เลยลูก
เฮ้ย มา เร็ว ซื้อมาแล้วถอดรองเท้าก่อน อ๋อ ฮะ รู้แล้วจักรยาน ต้องใส่ชุดก่อนใส่ชุดก่อนถอดเสื้อถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อก่อน ติดหัว
หน้าดิดึงข้างหน้ามันโดนคาง
เฮ้ยติดหัวโอเคใส่หมวกก่อน แป๊บนึงแป๊บนึงใส่หมวกก่อน โอเค
ไม่ได้
ไปได้แป๊บเดียวแป๊บเดียวใส่หมวกก่อน
น่ารักมากเลยตึงตึงตึง
เฮ้ยเดี๋ยวได้โทรเอ้ยขอใส่ก่อนดิใส่แป๊บเดียวถ่ายรูป
เดี๋ยวได้จักรยานเดี๋ยวได้จักรยาน
ถ้าใส่ถ่ายรูปได้จักรยานเลย
เออ
หัวจักรยานให้แล้วถ่ายรูปหัวจักรยานให้
ยิ้มหวานโอ้โห
เออยิ้มหวาน
ยิ้ม
ไหนอรุณจ้าอรุณจ้าไหนทำท่าอรุณจ้าเอ้ยอรุณจ้า
เอาดูจ๋อทำงี้ดิทำงี้ทำงี้ดิโอ้ยยอดยอดยอดโอ้ยยอด
เอ้ยดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาออกเอาจักรยานรอตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยโธ่
น้องน่ารัก
ปะโถ ปะโถ ปะโถ
ไม่ใช่จะ
เออมาที่โชว์
ปฏิเถอะ
มาดิลองดิลองดิ
ใส่หมวกยัง
ใส่หมวกใส่หมวก
หมวกเก็บหมวกมา
ใส่หมวกใส่หมวกก่อน
ใส่หมวกขี่จักรยานเลย
ใส่หมวกขี่จักร
ไม่ใช่เก่ง
เออใส่หมวกก่อน
ไม่ ดูนม
อ๋ออ่ายัง
เก็บ
เก็บอันนี้ก่อนอ่ะ
ใช่เก่ง
ใส่กางเกงทำอะไรเอาใส่เสื้อเหรออย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่
ไม่ใช่
ใส่
อ้าวพี่ไม่เดียว
ไม่ใช่ รักใคร รักมากเปล่า
มา
เอ้ยรักมากเลยเหรอ ขึ้น ขี่ เฮ้ยโอ้โหรถอะไรวะ เฮ้ยเอาขาถึงเลยเว้ย
อุ้ยเก่งอ่ะ
เออไปเลยไปเลย
ไปไป
ไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
เบา เนี่ยนี่ไงเอาขาคันขายันไว้ดิเอาขายันไว้ดิเออเนี่ยขายันไว้
จับอย่างนี้เออจับอย่างนั้นจับให้มันมั่นเออจับอย่างนี้ลูก
จับจับเออ
สามล้อใช่ไหมไอ้นี่มันสองล้อ
ไปเลย
ล้ม
ไม่ล้ม ไม่ล้มเออเดินนะนี่เห็นไหมเลี้ยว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 ตึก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  เลี้ยว
รู้ภาษาด้วยนะว่าลม
หนึ่งสองสามอึ๊บดิอึ๊บดิอึ๊บดิ ใส่หมวกใส่หมวก ใส่หมวกกันน็อก ดูเออนั่นแน่3 วันนั่นแหละเนี่ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยกล้อยกล้อ ยกล้อ
นี่
หนึ่งเออ โอ้
เอ้ย
ภาษามือด้วยจริงๆรถโค้งมา